ไขปริศนาวันพีชเป้าหมายและจุดมุ่งหมายของคณะปฏิวัติในเรื่องวันพีชและตัวละครสำคัญที่แอบช่วยเหลือลูฟี่มาโดยตลอด คลิปนี้มีเนื้อหาสปอยอ้างอิงบางส่วนจนถึงการต่อสู้ระหว่างศึกลูฟี่กับไคโดนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Manga ไดอารี่ เพราะการ์ตูนให้อะไรมากกว่าที่เราคิดสำหรับคลิปนี้ก็อยากจะมาชวนเพื่อนๆไขปริศนาการ์ตูนวันพีชกันกับหนึ่งในหัวข้อที่เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆที่เกี่ยวข้องกับคณะปฏิวัติที่ดูลึกลับซับซ้อนและก็ยากที่จะคาดเดาว่าเจตนาของพวกเขาและการเกิดขึ้นการมีอยู่ด้วยสาเหตุอันใดกันแน่และคลิปนี้ก็เป็นหนึ่งในซีรีส์ของไขปริศนาสมบัติลับวันพีชซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่หกแล้วถ้าใครยังไม่เคยดูตอนก่อนหน้าแนะนำให้ไปดูก่อนได้นะครับเอาละครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าสำหรับคณะปฏิวัติในเรื่องวันพีชก็เรียกได้ว่าเป็นองค์กรที่ดูลึกลับซับซ้อนยากที่จะคาดเดามากๆว่าเป้าหมายของเขาคืออะไรและทำไมในเรื่องวันพีชถึงต้องมีคณะปฏิวัติด้วยและถ้าเราลองมาย้อนกลับไปตัวละครแรกของคณะปฏิวัติที่คนอ่านรู้จักก็คือชายปริศนาที่มาส่งลูฟี่ที่โลกทาวน์ซึ่งตอนนั้นนะครับจากคำพูดของสโมเกอร์ทำให้คนอ่านรู้ได้เลยว่าผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะว่าเขาคือคนที่รัฐบาลโลกต้องการตัวมากที่สุดและในที่สุดความลับก็เปิดเผยมาว่าชายปริศนาคนนั้นก็คือดราก้อนพ่อของลูฟี่นั่นเองและฐานะของเขาก็คือหัวหน้าคณะปฏิวัติที่ยืนอยู่ขั้วตรงข้ามของรัฐบาลโลก และดราก้อนคนนี้ก็ไม่ใช่อาชญากรธรรมดา แต่เป็นอาชญากรที่ชั่วร้ายที่สุดในโลกเป็นคนที่รัฐบาลโลกต้องการมากที่สุดถ้าเราพูดถึงระดับความต้องการแล้วเหนือยิ่งกว่าสี่จักรพรรดิซะอีกและทำไมถึงเป็นแบบนั้นมันหมายความว่าดราก้อนคนนี้เก่งกว่าพวกสี่จักรพรรดิหรือว่าเก่งกาจเทียบเท่าราชาโจรสลัดหรือที่จริงแล้วนะครับมีอะไรที่มันมากกว่านั้นถ้าเราจะเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดผมคิดว่าเราต้องมาทำความเข้าใจองค์กรของคณะปฏิวัติในเรื่องวันพีชกันก่อน คณะปฏิวัติในเรื่องวันพีชเรียกได้ว่าเป็นองค์กรที่มีขนาดใหญ่มากไม่ต่างกันกับรัฐบาลโลกเลยเพียงแต่ว่าทำงานอยู่ในโลกใต้ดินตัวตนของคนที่อยู่ในคณะปฏิวัติก็เป็นความลับมีเพียงแค่คนบางคนเท่านั้นที่รู้หัวหน้าของคณะปฏิวัติก็คือมังกี้ดีดราก้อนพ่อของลูฟี่อาชญากรที่ชั่วร้ายที่สุดในโลกที่โลกต้องการมากที่สุดและรองหัวหน้าคณะปฏิวัติก็คือซาโบพี่ร่วมสาบานของลูฟี่ผู้ที่กินผลปีศาจเมลาเมลาพร้อมกับพลังฮาคิและการต่อสู้ระดับสูงที่เดิมซาโบเนี่ยก็เก่งอยู่แล้วนะครับโดยตัวซาโบเนี่ยก็เป็นเหมือนกับเสนาธิการเป็นเหมือนกับมันสมองของคณะปฏิวัติด้วยรองลงมาก็จะเป็นผู้บัญชาการแม่ทัพที่ประจำการตามทะเลภาคพื้นต่างๆคอยทำหน้าที่ควบคุมสนับสนุนการปฏิวัติตามพื้นที่ต่างๆที่เขาประจำอยู่ โดยคาราสึชายผู้มีพลังลึกลับที่สามารถแปลงร่างเป็นฝูงอีกาแล้วก็บินไปที่ไหนก็ได้บนโลกควบคุมทัพเหนือ ลินเบิร์กนักประดิษฐ์ ที่ฝีมือการประดิษฐ์ บลินเบิร์กนักประดิษฐ์ที่ฝีมือการประดิษฐ์ของเขาแล้วก็คงไม่ธรรมดาควบคุมทัพใต้เบโลเบตตี้ผู้กินผลปีศาจให้กำลังใจที่เมื่อเธอโบกธงแล้วจะทำให้คนที่เห็นสามารถปลุกพลังแฝงในตัวได้ทำให้คนอ่อนแอก็กล้าที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้ควบคุมทัพตะวันออก มอลลี่คนยักษ์ที่มีพลังในการแฝงตัวอยู่ใต้ดินเดินไปมาได้อย่างอิสระควบคุมทัพตะวันตก และอีกคนหนึ่งที่เรารู้จักกันดีก็คืออีวาคอฟหรือว่าอีวาจังผู้กินผลฮอร์โมนผู้สามารถเปลี่ยนชายเป็นหญิงหญิงเป็นชายแล้วก็ปลุกพลังแฝงด้วยการใช้ฮอร์โมนต่างๆได้ผู้ซึ่งเป็นเพื่อนของดราก้อนควบคุมทัพแกนไลน์ และยังมีสมาชิกเก่งๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นโคอาล่าเด็กสาวผู้ถูกช่วยเหลือโดยฟิชเชอร์ไทเกอร์ในอดีตแล้วในขณะนี้เธอก็มาอยู่กับคณะปฏิวัติบาโซโลมิคุมะอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดที่ความแข็งแกร่งของเขาก็เรียกได้ว่าแบบสุดๆกันเลยทีเดียวอินาซุมะชายผู้กินผลกรรไกรที่สามารถตัดทุกอย่างได้เหมือนกระดาษการทำงานของคณะปฏิวัติจะเป็นการทำงานแบบองค์กรมีทั้งการฝึกฝนด้านการต่อสู้ที่รับหน้าที่โดยครูฝึกแฮกมนุษย์เงือกในภาคเดโรซาส่วนคนที่เก่งอยู่แล้วอย่างซาโบก็จะไปฝึกกับดราก้อนและยังมีการเรียนเพิ่มพูนความรู้ในด้านต่างๆและคนที่สอนความรู้ที่เราเห็นก็คืออินาซึมะนั่นเองนอกจากฐานใหญ่ของคณะปฏิวัติที่ทำการฝึกกองกำลังแล้วก็ยังมีเหล่าสมาชิกที่แทรกซึมอยู่ตามองค์กรต่างๆทั่วโลกเพื่อคอยรายงานข่าวและปฏิบัติภารกิจอย่างตอนที่โรบินที่ถูกส่งไปที่การก่อสร้างสะพานเตกิล่าวูฟก็ยังมีคนจากคณะปฏิวัติแฝงตัวอยู่แล้วก็ไปช่วยเธอออกมาและถ้าเราจะพูดถึงความเก่งกาจและแข็งแกร่งของคณะปฏิวัติเทียบเป็นรายบุคคล แต่ละคนฝีมือการต่อสู้ก็คงไม่ธรรมดาถ้าดูจากคุมะอีวาซาโบแล้วก็จะเห็นได้เลยถึงความเก่งกาจของพวกเขาเพียงแต่ว่ารูปแบบในการต่อสู้ของคณะปฏิวัติมันไม่ใช่การต่อสู้เพื่อเอาชนะและการต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีแบบโจรสลัดสู้กันแต่เป็นการต่อสู้เพื่อถ่วงเวลาและทำภารกิจให้สำเร็จลุล่วงมากกว่าแต่ถ้าถึงเวลาที่ต้องต่อสู้เอาจริงเอาจังผมคิดว่าก็คงไม่สามารถที่จะเอาชนะพวกเขาได้ง่ายๆและสำหรับค่าหัวของคณะปฏิวัติก็ไม่จำเป็นต้องสูงเพราะว่าไม่ได้ก่อความวุ่นวายแบบพวกโจรสลัดที่สร้างความวุ่นวายให้กับชาวเมืองโดยทั่วไปทำให้พวกโจรสลัดมักจะมีค่าหัวที่สูงกว่าคณะปฏิวัติตามปกติอยู่แล้วแต่สำหรับดราก้อนคนที่เป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติผมคิดว่าตัวเขาน่าจะไม่มีค่าหัวแต่น่าจะเขียนเป็นข้อความแทนว่ารัฐบาลโลกต้องการตัวมากที่สุดและความแข็งแกร่งของดราก้อนก็คงไม่ธรรมดาเช่นกันด้วยความที่เป็นลูกของกราฟความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายก็น่าจะดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วและยิ่งมีพลังผลปีศาจที่ไม่รู้ว่าตัวเขาจะมีหรือเปล่าแต่เรื่องนั้นก็คงไม่สำคัญอะไรเพราะความเก่งกาจจากพลังผลปีศาจในเรื่องวันพีซ ก็เป็นเพียงลูกเล่นและออปชั่นให้กับคนคนนั้นได้ใช้ในการต่อสู้ก็เท่านั้นเอง สุดท้ายก็วัดกันด้วยฝีมือและทักษะกันอยู่ดี ส่วนสาเหตุที่โลกวันพีชมีคณะปฏิวัติ เรื่องนี้เราก็ต้องไปดูเรื่องราวในโลกวันพีชกันครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ตามปกติเราก็จะได้อ่านเรื่องราวของพวกลูฟี่กับความสนุกสนานในการประจนภัย และเรื่องราวของพวกโจรสลัด แต่ที่จริงแล้วในเรื่องวันพีชเนี่ยครับกลับสอดแทรกเรื่องราวการเมืองหนักๆไว้ด้วย ผ่านเรื่องราวความเป็นอยู่ของชาวเมืองประชาชนตามเกาะต่างๆ ที่ลูฟี่ได้เดินทางประสบพบเจอการเมืองในโลกวันพีชเนื้อหาค่อนข้างหนักเลยทีเดียว ก็ต้องยอมรับอาจารย์โอดะมากๆเลยนะครับ ว่าสามารถคิดเนื้อเรื่องและผสมผสานทุกอย่างให้มันลงตัวได้ ทั้งเรื่องราวของแฟนตาซี เรื่องราวของการเมืองที่เกี่ยวข้อง โลกในวันพีชคือโลกที่มีหมู่เกาะมากมาย แล้วก็มีคนจากหลากหลายเผ่าพันธุ์อยู่ร่วมกัน แต่ละประเทศแต่ละอาณาจักร ส่วนมากก็จะถูกปกครองด้วยราชา แล้วก็จะมีประชาชนอาศัยอยู่ตามเมืองต่างๆ ถ้าอยู่ใกล้เมืองหลวงหน่อยก็จะมีความสุขสบาย แต่ถ้าอยู่ไกลออกไปหน่อยก็จะอยู่เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ต่างๆ อย่างเช่นหมู่บ้านของลูฟี่ในตอนแรกที่เราคิดว่าก็เป็นเพียงแค่เกาะเล็กๆ แต่ที่จริงแล้วกลับมีอาณาจักรขนาดใหญ่ตั้งอยู่ใจกลางเกาะ ประชาชนในเรื่องวันพีชจะแบ่งชนชั้นกันอย่างเห็นได้ชัด โดยจะมีพวกชนชั้นสูงที่มีชีวิตอย่างสุขสบาย กับชนชั้นปกติอย่างประชาชนและชาวเมือง ที่อยู่กันอย่างตามมีตามเกิด ซึ่งความร่มเย็นเป็นสุขของประชาชนในแต่ละอาณาจักร ก็ขึ้นอยู่กับว่าราชาที่ปกครองเป็นใคร ดูอย่างเนื้อเรื่องในช่วงเดรสโรซาก่อนที่จะเป็นราชวงศ์ริคุ ก่อนหน้านั้นก็เป็นราชวงศ์ของโดฟามิงโก ที่ปกครองคนแบบทาสใช้งานคนโดยไม่สนใจอะไร ถ้าเราฟังจากเรื่องเล่าของเผ่าทอนทัตตาจะรู้ได้เลยถึงความเจ็บปวดในสมัยก่อน เมื่อกว่า แปดร้อย ปีก่อน ชาวเมืองเพิ่งจะได้ลืมตาอ้าปากจริงๆ ตอนที่ราชวงศ์ราชาลิคุขึ้นแทนราชวงศ์โดฟามิงโก ที่ไปอยู่ในแมรี่จัวเป็นเผ่ามังกรฟ้า นอกจากอาณาจักรต่างๆแล้ว ในโลกวันพีชก็ยังมีองค์กรขนาดใหญ่ที่ทำการควบคุมโลก องค์กรนี้ชื่อว่ารัฐบาลโลก และหน้าที่หลักๆขององค์กรรัฐบาลโลกก็คือการรักษาความสงบสุขของโลก มีการรวบรวมสมาชิกจากอาณาจักรต่างๆไว้เป็นเครือข่าย โดยสมาชิกของรัฐบาลโลกในปัจจุบันมีกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อาณาจักร แต่ที่จริงแล้วนะครับยังมีอาณาจักรอื่นๆ หรือหมู่เกาะที่ไม่ได้อยู่ร่วมเป็นสมาชิกของรัฐบาลโลกอีกมากมาย ซึ่งในเรื่องวันพีชเรียกอาณาจักรเหล่านั้นที่ไม่ได้อยู่ร่วมกับรัฐบาลโลกว่าส่วนนอกของรัฐบาลโลก อย่างเช่นบ้านเกิดของหนวดขาว หรือเมืองที่พ่อของโดฟามิงโกไปอาศัยอยู่ในตอนที่เขาตัดสินใจมาอยู่ร่วมกับมนุษย์เบื้องล่าง ก็เป็นเมืองที่อยู่นอกส่วนของรัฐบาลโลก และข้อดีของการที่เป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลโลก ก็จะทำให้อาณาจักรเหล่านั้นได้สิทธิ์คุ้มครองโดยรัฐบาลโลก โดยรัฐบาลโลกก็จะมีกฎหมายเข้าไปควบคุมคุ้มครองอีกทีหนึ่ง และสิ่งที่รัฐบาลโลกคุ้มครองอาณาจักรเหล่านั้น ก็คือการคุ้มครองจากพวกโจรสลัด และคนนอกกฎหมายอื่นๆ ที่พยายามเข้ามาลุกรานอาณาจักร และในการเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับรัฐบาลโลกในเรื่องวันพีชก็จะมีลำดับชั้นแตกต่างกัน โดยตอนแรกอาณาจักรที่ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่ง เมื่อเข้าร่วมแล้วก็จะได้เป็นส่วนของรัฐบาลโลก ลำดับชั้นต่อมาก็คือการเลื่อนชั้นเป็นพันธมิตร ซึ่งจะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อาณาจักร และในระดับพันธมิตรก็จะมีลำดับชั้นที่สูงขึ้นมา ที่จะได้สิทธิ์ในการร่วมงานประชุมโลก งานประชุมเรเวอรี่ ซึ่งจะมีทั้งหมด ห้าสิบ อาณาจักร โดย ห้าสิบ อาณาจักรนี้ก็จะต้องถูกเลือกโดย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อาณาจักรที่เป็นชั้นพันธมิตรขึ้นมา และวิธีการที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลโลกในเรื่องวันพีชก็สามารถทำได้โดยการก่อตั้งอาณาจักรขึ้นมา ทำการส่งเงินสวรรค์ให้กับเผ่ามังกรฟ้า แล้วก็จะถูกเลื่อนชั้นขึ้นมาเรื่อยๆ ยกตัวอย่างวาโปลูนะครับ หลังจากที่ตัวเขาโดนลูฟี่ซัดจนกระเด็นไป ตัวเขาก็ไปก่อตั้งอาณาจักรขึ้นมาใหม่ แล้วก็ทำธุรกิจจนร่ำรวย ในที่สุดก็ได้มาอยู่ในงานประชุมริเวอรี่จนได้ แต่การที่จะยกระดับจากการเป็นส่วนหนึ่งขึ้นมาเป็นระดับพันธมิตร อาณาจักรนั้นจะต้องมีความพร้อมในเชิงโครงสร้าง อย่างเช่นพวกกฎหมายก่อน ดูได้จากในงานประชุมเรเวอรี่ที่มีการพูดคุยถึงอาณาจักรวาโนะว่าเป็นประเทศบ้านป่าเมืองเถื่อนไม่มีกฎหมาย ที่ไม่รู้ว่าจะมีโครงสร้างที่ดีหรือเปล่า ที่จะพร้อมเข้าเป็นพันธมิตรของรัฐบาลโลก ส่วนการที่สามารถไต่ขึ้นมาเป็นพันธมิตรชั้นสูง เข้าร่วมงานประชุมเรเวอรี่ได้ ก็จะทำให้อาณาจักรต่างๆ สามารถมีสิทธิ์ในการต่อรองอำนาจในการเมืองระดับโลกได้ นอกจากรัฐบาลโลกจะมีเครือข่ายพันธมิตรอาณาจักรขนาดใหญ่แล้ว ก็ยังมีกองกำลังขนาดใหญ่ อยู่ภายใต้บังคับบัญชา ก็คือองค์กรทหารเรือนั่นเอง และยังมีหน่วยไซเฟอร์โพลหรือว่า ซี พี องค์กรลับที่คอยทำงานลับหลังเพื่อรักษาคุณธรรมด้านมืดอยู่ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ทั้งทหารเรือและหน่วย ซี พี ก็ล้วนทำเพื่อความมั่นคงของอำนาจของรัฐบาลโลกทั้งนั้น และการที่จะเรียกให้รัฐบาลโลกทำการเคลื่อนไหวทหารเรือที่เป็นกองกำลัง ล้วนแล้วแต่ต้องใช้เงินทั้งนั้น เหมือนกับที่พวกราชาคุยกันในงานริเวอรี่ว่า ถ้าไม่มีเงินทหารเรือก็ไม่เคลื่อนไหวหรอก แต่ความซับซ้อนในการเมืองโลกวันพีชยังมีอีกอย่างหนึ่ง นอกจากชนชั้นสูงที่อยู่ตามอาณาจักรต่างๆแล้ว ยังมีชนชั้นสูงที่อยู่สูงที่สุดในโลก ก็คือเผ่ามังกรฟ้า ที่ถูกอ้างว่าเป็นคนที่สร้างรัฐบาลโลก องค์กรยิ่งใหญ่ที่ควบคุมโลกณปัจจุบันนี้ อำนาจของเผ่ามังกรฟ้าในโลกวันพีชก็คือสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ เพราะถูกคุ้มครองโดยรัฐบาลโลก สามารถกดขี่รังแกชนชั้นสูงตามเมืองต่างๆก็ได้ กดขี่ประชาชนที่อยู่เบื้องล่างไปกว่าก็ได้ แม้กระทั่งพวกโจรสลัดหรือพวกนอกกฎหมาย ก็สามารถโดนพวกมังกรฟ้ากดขี่ได้ด้วย ใครก็ตามที่ทำลายพวกเขาก็เหมือนกับเป็นการเปิดศึกกับรัฐบาลโลก เพราะถ้าเป็นศัตรูกับรัฐบาลโลก ก็เท่ากับว่าคนเหล่านั้นไม่มีที่ยืนอยู่บนโลกในวันพีชเลย เพราะจะต้องถูกตามล่าจากรัฐบาลโลกที่มีเครือข่ายครอบคลุมไปทั่วโลกนั่นเอง และด้วยสิทธินี้ก็ทำให้ตลอด แปดร้อย ปี เผ่ามังกรฟ้าก็ใช้อำนาจที่เปรียบเหมือนกับพระเจ้า ตามใจตนเองโดยไม่สนอะไรทั้งสิ้น สร้างความโกรธแค้นเกลียดชังให้กับผู้คนที่พบเจอ และสำหรับความสัมพันธ์ของเผ่ามังกรฟ้าและรัฐบาลโลก ถ้าเราดูเผินๆมันเหมือนกับว่ารัฐบาลโลกต้องเชื่อฟังเผ่ามังกรฟ้า แต่ถ้าเราลองเข้าไปดูลึกๆในรายละเอียด เราจะพบว่าเผ่ามังกรฟ้าก็เป็นเพียงหน้าฉากอันหนึ่งของรัฐบาลโลกเท่านั้น เท่าที่ปรากฏมาในเรื่อง เผ่ามังกรฟ้าไม่ได้มีบทบาทในการบริหารรัฐบาลโลกเลยแม้แต่น้อย ส่วนคนที่บริหารอำนาจทั้งหมดก็คือตัวรัฐบาลโลก และกลุ่มคนที่อยู่เหนือกว่า เพียงแต่ว่าเผ่ามังกรฟ้าได้รับสิทธิ์ในความคุ้มครองที่รัฐบาลโลกให้ตามกฎหมาย และสามารถใช้ทรัพยากรบางส่วนของรัฐบาลโลก ไม่ว่าจะเป็นเรือกองกำลัง เพื่ออำนวยความสะดวก และใครก็ตามที่มีเรื่องกับเผ่ามังกรฟ้า ก็เหมือนกับการมีเรื่องกับรัฐบาลโลก เผ่ามังกรฟ้าพูดอีกอย่างก็คือเป็นเหมือนกับตัวแทนอำนาจของรัฐบาลโลกในอีกรูปแบบหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วทั้งเผ่ามังกรฟ้าและรัฐบาลโลก ต่างก็มีหัวหน้าคนเดียวกัน ก็คือกลุ่มอำนาจที่แท้จริงอย่างพวกห้าผู้เฒ่า และคนที่อยู่สูงกว่านั้น ถ้าเราลองเปรียบเทียบเป็นรูปแบบโครงสร้างแบบบริษัท รัฐบาลโลกและเผ่ามังกรฟ้า ก็คือบริษัทที่ต่างก็มีผู้บริหารเป็นของตนเอง ต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ของตัวเอง โดยรัฐบาลโลกมีผู้บริหารสูงสุดก็คือคอง ส่วนเผ่ามังกรฟ้าก็น่าจะต้องมีผู้บริหารเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเราเข้าไปดูนะครับ เราจะพบว่าในเผ่ามังกรฟ้าก็มีชนชั้นอยู่เช่นเดียวกัน โดยรัฐบาลโลกจะทำหน้าที่ในการบริหารจัดการสมาชิก และจัดการกองกำลังทั้งทหารเรือและหน่วยไซเบอร์โฟร์ส่วนเผ่ามังกรฟ้าจะทำหน้าที่ในการรับผลประโยชน์ต่างๆ ที่รัฐบาลโลกไม่สามารถรับตรงๆได้ และจะเป็นตัวแทนอำนาจในอีกรูปแบบหนึ่ง ทั้งสององค์กรนี้มีรัฐบาลโลกที่แท้จริงคอยควบคุมอยู่อย่างลับๆ ถ้าเราจะพูดกันให้ชัดๆ ทั้งรัฐบาลโลกที่มองเห็นและเผ่ามังกรฟ้าก็คือบริษัทลูกของบริษัทใหญ่ รัฐบาลโลกที่แท้จริงที่มีอำนาจสามารถสั่งการทั้งสองบริษัทได้ ถ้าเป็นการเมืองโลกก็คงคล้ายๆกับทฤษฎีที่เบื้องหลังของประเทศอำนาจก็มีกลุ่มคนที่คอยชักใยจัดสรรผลประโยชน์อยู่ ประธานาธิบดีก็เป็นเหมือนกับหุ่นเชิดตัวหนึ่งก็เท่านั้น และปัญหาที่เกิดขึ้นในโลกวันพีซในปัจจุบัน มันเป็นปัญหาที่สั่งสมมากว่า แปดร้อย ปี การที่อาณาจักรต่างๆ ต่างก็อยากที่จะเข้าเป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลโลก แล้วก็เลื่อนชั้นขึ้นมาเรื่อยๆ เพื่อต่อรองอำนาจ ราชาจากอาณาจักรต่างๆ ต่างก็ต้องการความมั่งคั่ง ก็เลยไปทำการบีบคั้นจากชาวเมือง ให้ทำการหาทรัพยากรหาเงินขึ้นมาให้กับอาณาจักร แล้วก็ทำการส่งทั้งหมดให้กับรัฐบาลโลก ที่คนในเรื่องวันพีชเข้าใจว่าทำงานให้กับเผ่ามังกรฟ้า ราชาบางส่วนก็ต่อรองเพื่อผลประโยชน์ของประเทศจริงๆ แต่บางส่วนก็ต่อรองเพื่อตัวเอง บางคนก็อยากที่จะเป็นเผ่ามังกรฟ้า เพราะว่าความสุขสบายก็คงรออยู่ ชาวเมืองที่โดนกดขี่ใช้งานอย่างยาวนาน ในที่สุดความอดอยากแร้นแค้นก็แผ่กระจายไปทั่ว ยิ่งระยะเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ ความอดอยากก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น นั่นก็เลยส่งผลให้ชาวเมืองบางส่วนต้องการที่จะเอาชีวิตรอด ด้วยการก่ออาชญากรรม และออกมาเป็นพวกนอกกฎหมาย บางส่วนก็ออกไปเป็นโจรสลัด ซึ่งการออกมาเป็นโจรสลัดในเรื่องวันพีชมันจะมีด้วยกันทั้งหมดสองแบบ จะเป็นโจรสลัดสายขาวที่ออกมาตั้งกลุ่มในการค้นหาสมบัติ ตามล่าความฝันและสร้างพวกพ้องของตนเอง ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวเมือง กับแบบที่สองก็จะเป็นโจรสลัดสายความมืด ที่จะทำตัวแบบโจรสลัดแท้ๆเลย ทำการปล้นสะดมอาละวาด ลุกรานผู้คน ซึ่งนิยามของโจรสลัดนี้อาจารย์โอดะเคยเขียนไว้ในวันช็อตของวันพีชในตอนที่ใช้ชื่อว่าพีซแมนด้วย และยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ นั่นก็ยิ่งหมายความว่าพวกนอกกฎหมายที่ออกมาก็ยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้น ความอดอยากที่แผ่กระจายนี้ทำให้บางประเทศต้องใช้สงครามเพื่อความอยู่รอด เพราะการก่อสงครามก็คือหนึ่งในวิธีการหาเงิน ซึ่งการทำแบบนี้นะครับก็จะทำให้เด็กที่เกิดมาต้องออกไปสู้รบเพื่อหาเงินให้กับอาณาจักร เรื่องราวนี้สะท้อนอยู่ในเนื้อเรื่องของไคโด ที่ตัวเขาก็เติบโตมาในอาณาจักรที่ใช้สงครามในการหาเงิน และสุดท้ายไคโดก็ถูกขายให้กับกองทัพเรือ เพื่อเป็นเครื่องบรรณาการ เพื่อที่อาณาจักรจะได้รับสิทธิ์ในการเข้าประชุมรีเวลี่ในการต่อรองอำนาจระดับโลก และการที่สงครามแผ่ขยายไปทั่วทำให้พวกนอกกฎหมายก็อยากจะทำการหาเด็กที่มีฝีมือไปขาย นั่นก็เลยทำให้อาณาจักรที่ไม่มีเงินจ่ายให้กับรัฐบาล และไม่ได้รับการคุ้มครอง ถูกพวกนอกกฎหมายเข้ามาตั้งถิ่นฐานหรือเข้ามาลุกราน เรื่องนี้นะครับก็สะท้อนอยู่ในเนื้อเรื่องของหนวดขาว ที่ตัวเขาในสมัยเด็ก เมืองของหนวดขาวก็เต็มไปด้วยเด็กกำพร้า เพราะว่าถูกลุกรานจากพวกนอกกฎหมาย และเรื่องราวของหนวดขาวและไคโดในสมัยเด็ก ก็เป็นเรื่องราวที่ผ่านมากว่า ห้าสิบถึงหกสิบ ปีแล้ว มันก็แสดงให้เห็นเลยนะครับ ว่าสภาพสังคมและโลกในวันพีชเลวร้ายมาตั้งนานแล้ว แล้วถ้าเราลองมาย้อนกลับไปในยุคเมื่อกว่า สี่ร้อย ปีก่อนในยุคของโนแลน เราก็จะพบว่ารัฐบาลโลกก็พยายามที่จะควบคุมโลกมาตั้งนานแล้ว การที่ใครจะออกเรือได้ก็ต้องขออนุญาตไปที่รัฐบาลโลกด้วย และราชาของโนแลนที่สนับสนุนให้โนแลนทำการออกเรือ นั่นก็เป็นเพราะว่าตัวเขาต้องการหาเครื่องบรรณาการให้กับเผ่ามังกรฟ้านั่นเอง กลับมาที่โลกปัจจุบันคือโลกที่เมืองต่างๆ เต็มไปด้วยความอดอยากและมีสงครามทั้งภายในและภายนอก แทบทุกที่ที่ลูฟี่เดินทางผ่านมาไม่มีอาณาจักรไหนเลยที่มีชีวิตอยู่อย่างสุขสบาย ทุกอาณาจักรล้วนถูกลุกราน ไม่ว่าจะด้วยจากโจรสลัด หรือว่าถูกกดขี่จากราชาของตนเอง และในภาควาโนะก็เป็นการคอมโบกันระหว่างโจรสลัดและราชาที่กดขี่ชาวเมือง และสิ่งที่เลวร้ายที่สุดในเรื่องวันพีชก็คือการเกิดอาณาจักรที่เป็นเหมือนกับอาณาจักรบ้านเกิดของลูฟี่ ที่ชนชั้นถูกแบ่งแยกและความเหลื่อมล้ำขั้นสุด ที่ตรงกลางเมืองก็คืออาณาจักรที่สวยงาม ส่วนรอบๆก็เป็นกองขยะที่ชาวบ้านกับชาวเมืองต้องอาศัยอยู่ สภาพสังคมเลวร้ายถึงขีดสุด จนแม้แต่เด็กที่เกิดมาก็ยังไม่อยากที่จะมีชีวิตอยู่ต่อ เหมือนกับตอนที่ดราก้อนเจอกับซาโบ แล้วซาโบก็บอกว่าตัวเขานั้นอับอายที่ต้องเกิดมาเป็นพวกเดียวกับชนชั้นสูงเหล่านี้ ที่ไม่เห็นค่าของมนุษย์ สามารถที่จะเผากองขยะ เพียงเพื่อให้แค่เกิดทัศนียภาพที่สวยงาม ต้อนรับเผ่ามังกรฟ้าที่กำลังจะเดินทางมา ทำให้ต้องมีคนตายมากมาย เด็กที่เกิดมาไม่มีอิสระในการใช้ชีวิต ต้องทำตามในการไต่ลำดับชั้นเท่านั้น แบบที่ครอบครัวของซาโบก็อยากที่จะให้ซาโบได้ขึ้นชั้นฐานะไปเรื่อยๆ จนไปถึงเป็นเผ่ามังกรฟ้า และด้วยสภาพสังคมโลกที่เกินเยียวยาไร้ซึ่งความหวังความสุขความสงบในการใช้ชีวิต ก็ทำให้ก่อเกิดคนที่มีแนวคิดอันตราย และเต็มไปด้วยความรุนแรงขึ้น อย่างเช่นอารอนมนุษย์เงือก เผ่าพันธุ์ที่โดนกดขี่อยู่ตลอดเวลา เมื่อตัวเขามีโอกาสได้มาใช้ชีวิต ก็ใช้ความกดดันนั้นมากดขี่รังแกมนุษย์อีกทีหนึ่ง ซึ่งคนที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ก็คือนามินั่นเอง หรืออย่างโดฟามิงโก อดีตเผ่ามังกรฟ้า และไคโดสี่จักรพรรดิที่มีความคิดที่อยากจะทำลายโลก เพราะต้องการที่จะประชดโลกที่ตอนนี้สภาพสังคมทุกอย่างแย่จนถึงขีดสุด และทั้งสองคนนี้นะครับ ก็เป็นภาพสะท้อนของคนที่โตมากับโลกที่ใช้ความรุนแรงและการกดขี่ คำตอบของพวกเขาก็เลยเป็นการสร้างโลกที่เต็มไปด้วยสงครามและความรุนแรงนั่นเอง และก่อนหน้านี้ก็มีคนที่มีแนวคิดคล้ายๆกันนี้ นั่นก็คือล็อกดีซีเบคที่ต้องการที่จะสร้างโลกของโจรสลัด โลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและก็ความรุนแรง และคนที่เหมือนกับว่าสืบทอดเจตนารมณ์ของล็อกดีซีเบคก็คือหนวดดำ ซึ่งถ้าเราไปดูจากอดีตของหนวดดำชีวิตในวัยเด็ก ตัวเขาก็น่าจะโดนกดขี่อะไรสักอย่างมาเช่นกัน เขาถึงพยายามที่จะขอขึ้นเรือหนวดขาวให้ได้ เพราะว่าตัวเขานั้นไม่มีที่ไปแล้ว และถ้าเราลองมาสรุปปัญหาหลักที่เกิดขึ้นในสังคมวันพีช ผมคิดว่ามันมีด้วยกันทั้งหมดประมาณสามประเด็น หนึ่ง ก็คือการถูกกดขี่เอาเปรียบ สอง สังคมที่พังทลาย สาม สงครามที่มีอยู่ทั่วโลก และคนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด ก็คือประชาชนชาวเมืองที่อ่อนแอมากที่สุด เพราะว่าต้องถูกบีบคั้น ทั้งจากภายในและภายนอก ชาวเมืองที่ถูกบีบจนสุดทาง สุดท้ายก็ต้องเลือกว่าจะยอมลุกขึ้นสู้ หรือจะถูกกดให้อยู่อย่างแร้นแค้น ทำให้มีคนบางกลุ่มรวมตัวกันเป็นแกนนำ ยืนอยู่ข้างชาวเมืองและประชาชนที่อ่อนแอจนถึงขีดสุด เพื่อที่จะต่อต้านและเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ ซึ่งกลุ่มนั้นก็คือกลุ่มของนักปฏิวัติ มังกี้ดีดากอนพ่อของลูฟี่นั่นเอง สภาพสังคมของวันพีชในตอนนี้ ต่อให้ไม่มีดากอนก็ต้องมีใครสักคนนะครับ ลุกขึ้นมาต่อสู้อยู่ดี และภารกิจของคณะปฏิวัติที่เราเห็นก็คือการสนับสนุนชาวเมืองให้กล้าที่จะลุกขึ้นมาสู้กับภัยอันตรายต่างๆ อย่างเช่นตอนที่เปิดตัวผู้บริหาร ก็ทำให้ชาวเมืองยืนหยัดขึ้นมาต่อสู้จนสามารถขับไล่โจรสลัดที่เข้ามาลุกรานออกไปได้ในที่สุด และอีกภารกิจหนึ่งก็คือการหยุดยั้งสงครามที่มีอยู่ทั่วโลก อย่างตอนที่ซาโบลักลอบเข้าไปในเดรสโรซา นอกจากที่ต้องการผลเมลาเมลาแล้ว ตัวซาโบก็ยังต้องการที่จะสืบข่าวว่าอาวุธที่ส่งขายและก่อให้เกิดสงครามอยู่ทั่วโลกเนี่ยครับ มาจากที่ไหนกันแน่ เป้าหมายของคณะปฏิวัติก็คือการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ โลกที่ไร้ซึ่งความหวังในการมีชีวิตอยู่ จนแม้แต่เด็กที่เกิดมาก็ยังไม่อยากที่จะมีชีวิตต่อไป แต่การเปลี่ยนแปลงโลกในวันพีชไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่ามันเป็นปัญหาที่สั่งสมมากว่า แปดร้อย ปี และเผลอๆนะครับ อาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำ และสิ่งที่กดทับชาวเมืองในวันพีชมันไม่ใช่โจรสลัด ไม่ใช่รัฐบาลโลก และก็ไม่ใช่เผ่ามังกรฟ้า แต่มันคือตัวตนที่เรียกว่าพระเจ้าที่มีอยู่ในโลกวันพีชต่างหาก ถ้าเราพูดถึงพระเจ้าผู้สร้างโลกที่แท้จริง ก็คือผู้ที่ทำการสร้างโลกที่เราอยู่ขึ้นมา สร้างสิ่งมีชีวิต สร้างธรรมชาติ สร้างสายลม สร้างแสงแดด พระเจ้าผู้สร้างนี้เป็นตัวตนที่ไม่มีใครเคยเห็น และได้สัมผัส เพราะโลกใบนี้นะครับก็คงถูกสร้างมาตั้งนานแล้ว เป็นตัวตนที่ยืนอยู่เหนือทุกสรรพสิ่ง เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ใสบริสุทธิ์ อยู่เหนือทุกความขัดแย้งต่างๆบนโลกมนุษย์ แต่ในเรื่องวันพีชมันมีคนที่อ้างว่าตัวเองเป็นผู้สร้างโลกใบนี้ ทั้งๆที่โลกใบนี้มันก็มีอยู่ก่อนแล้ว แล้วก็อ้างสิทธิ์ที่เป็นผู้สร้าง ใช้กฎขี่ข่มเหงตัดสินชีวิตผิดถูกผู้คน และกลุ่มคนที่รับบทบาทเป็นพระเจ้าในยุคปัจจุบันก็คือเผ่ามังกรฟ้า แต่ที่จริงแล้วพระเจ้าในโลกวันพีชเนี่ยครับ มันมีตัวตนมาตั้งแต่ยุคช่วงก่อนร้อยปีแห่งความว่างเปล่าแล้ว ซึ่งโลกวันพีชในยุคนั้นก็เต็มไปด้วยทาสและความกดขี่ก็ไม่ต่างจากยุคปัจจุบันเท่าไหร่ และคนที่รับบทบาทพระเจ้าในยุคอดีตก็คือเผ่าพันธุ์ลูนาเรียน ที่อาศัยอยู่บนที่ราบสูงตรงเรดไลน์ที่ตั้งปัจจุบันของแมรี่จัวของเผ่ามังกรฟ้า การมีอยู่ของตัวตนที่เรียกว่าพระเจ้านี้ เป็นตัวตนที่เหนือยิ่งกว่าราชาจากอาณาจักรทั้งปวง คือระบอบใหญ่ที่ปกครองโลกใบนี้ ผู้คนต่างก็อยากที่จะไปอยู่ยังดินแดนของพระเจ้า ทุกคนต่างก็อยากที่จะเอาใจและอ้างถึงเหตุผลต่างๆนานา เพื่อที่จะทำให้พระเจ้า โดยไม่สนใจหลักคุณธรรมอะไรทั้งสิ้น ขอแค่ทำเพื่อพระเจ้าก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องโดยไร้ข้อโต้แย้งใดๆ ตราบที่โลกวันพีชยังมีตำแหน่งพระเจ้า โลกวันพีชจะไม่มีวันสงบสุข นั่นเป็นเพราะว่าคนที่ขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งพระเจ้าก็ล้วนแต่เป็นคนธรรมดาที่มีกิเลส ไม่ใช่ตัวตนที่ใสบริสุทธิ์แบบพระเจ้าที่ควรจะเป็น และสิ่งที่คณะปฏิวัติทำก็คือการโค่นล้มตำแหน่งพระเจ้า ดังนั้นก็เลยไม่ใช่การเปิดศึกกับรัฐบาลโลกในปัจจุบัน แต่เป็นการเปิดศึกกับเผ่ามังกรฟ้าที่สวมบทบาทตำแหน่งของพระเจ้าอยู่ และเป็นสัญลักษณ์อำนาจของรัฐบาลโลกที่แท้จริง แต่ภารกิจนี้จะสำเร็จได้ ชาวเมืองจะต้องร่วมด้วยช่วยกัน โดยทำการต่อต้านตัวแทนของพระเจ้าที่คอยกดขี่พวกเขาตามอาณาจักรต่างๆ เป็นภารกิจที่ต้องใช้ระยะเวลาและความซับซ้อนมากเลยทีเดียว และเนื้อเรื่องในส่วนคณะปฏิวัติ เกี่ยวข้องกับการเคลียร์ปมที่สำคัญของการ์ตูนวันพีชนี้มาก ซึ่งปมหลักของการ์ตูนเรื่องนี้ จากเนื้อเรื่องปัจจุบันจะมีด้วยกันทั้งหมดสองประเด็น หนึ่ง ก็คือสมบัติลับวันพีชคืออะไร และสอง โลกที่ผู้คนจะอยู่อาศัยร่วมกันอย่างมีความสุข และสงบสุขเป็นยังไง ในบทสรุปของการ์ตูนเรื่องนี้ ทั้งสองปมนี้จะต้องมีบทสรุป และสำหรับคำตอบของโลกที่ผู้คนอยู่ร่วมอาศัยกันอย่างมีความสุข และสงบสุข ก็คือโลกที่ไม่มีพระเจ้า มีเพียงมนุษย์จากหลากหลายเผ่าพันธุ์ อาศัยอยู่ร่วมกัน ไม่มีเผ่าพันธุ์ไหนสูงส่งกว่าเผ่าพันธุ์ไหนทั้งสิ้น โดยทุกคนต่างก็เฝ้าปรารถนาที่จะทำให้โลกเป็นโลกที่สวยงาม โลกที่ไม่มีพระเจ้า มีเพียงรัฐบาลโลก มีเพียงทหารเรือ มีเพียงอาณาจักร ราชา ประชาชน ที่ทุกฝ่ายต่างก็ทำหน้าที่ของตัวเอง ไม่ต้องทำและอ้างเหตุผลที่ขัดกับหลักการ เพื่อพระเจ้าที่ถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์ และโลกที่สงบสุข มันไม่ใช่โลกที่ทุกคนคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกัน แต่มันก็คือโลกปกติที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง แต่ในความขัดแย้งนั้น มันไม่มีสงคราม ก็ถือว่าเป็นความสงบสุข เหมือนกับคำพูดของกราฟที่พูด และประเด็นสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ ผมก็อยากจะแถมบางเรื่องถึงตัวละครตัวหนึ่งที่น่าจะอยู่ขั้วตรงข้ามกับรัฐบาลโลก และเป็นคนที่คอยแอบช่วยเหลือลูฟี่มาโดยตลอด และไม่แน่นะครับ บางทีคนคนนี้ก็อาจจะรู้จักมักคุ้นกับพวกคณะปฏิวัติ หรือไม่ก็เป็นคนที่มีแนวคิดในทิศทางเดียวกัน คนคนนั้นไม่ใช่ใคร ก็คือมอร์แกนเจ้าของหนังสือพิมพ์เศษโลก ที่ให้ข่าวกับผู้คนในเรื่องวันพีชนี่เอง ตั้งแต่ที่โลกรู้ว่าลูฟี่คือลูกของดราก้อน การลงข่าวของมอร์แกนที่เกี่ยวข้องกับลูฟี่ก็เปลี่ยนไปเหมือนกับเป็นการแอบช่วยเหลือลูฟี่ให้เข้าใกล้การเป็นเจ้าแห่งโจรสลัด อย่างเช่นในตอนที่ลูฟี่หายตัวไปสองปีเพื่อฝึกวิชา ข่าวคราวของลูฟี่ก็เงียบหายไป เหมือนกับว่าไม่อยากที่จะให้ผู้คนตามหาว่าลูฟี่อยู่ที่ไหน ในช่วงระหว่างนั้นมอร์แกนก็เล่นข่าวของคาเวนดิช ซึ่งในตอนนั้นนะครับก็ทำให้คาเวนดิชกลายเป็นคนดังไปเลย แล้วพอลูฟี่กลับมาปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่ง ข่าวของลูฟี่ก็ถูกประโคมขึ้นอย่างมากมาย รวมทั้งการเขียนข่าวเชียร์ลูฟี่ว่าคือจักรพรรดิคนที่ห้าที่สร้างความไม่พอใจให้กับทหารเรือและรัฐบาลโลกเป็นอย่างมาก และถ้าเราลองย้อนกลับไปดูคำพูดของอีวาที่พูดถึงมอร์แกนในตอนที่เห็นข่าวซาโบ คำพูดของอีวาที่ใช้เรียกมอร์แกนว่าเจ้านกอ้วนนี่ คำพูดและบริบทในลักษณะนี้มันเหมือนกับว่ามอร์แกนและคณะปฏิวัติรู้จักมักคุ้นกันในระดับหนึ่งและอาจจะเคยทำงานร่วมกันมาก่อน และยิ่งความเก่งกาจของมอร์แกนที่สามารถจัดการ ซี พี ซีโร่ ได้อย่างง่ายดายก็ยิ่งทำให้ตัวตนของเขาน่าสงสัย การลงข่าวที่ทำให้รัฐบาลโลกต้องเต้นเพราะความร้อนใจ มันก็อดคิดไม่ได้นะครับ มอร์แกนเนี่ยอาจจะรู้เรื่องราวบางอย่างในอดีต และถ้าตัวเขานะครับเป็นคนที่รู้จักมักคุ้นกับพวกคณะปฏิวัติ มันก็คงไม่แปลกที่จะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในอดีต การลงข่าวของมอร์แกนถึงจี้จุดรัฐบาลโลกมาโดยตลอด และเนื้อหาในคลิปนี้ก็คงต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงการวิเคราะห์ บางคนก็บอกว่าการคาดเดา บางท่านก็ว่าการมโน ก็คงแล้วแต่เพื่อนๆจะพิจารณา ก็ถือซะว่านะครับ ฟังเอาสนุกสนุก แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน และสำหรับบทสรุปของโลกที่ทุกคนอยู่ร่วมอาศัยกันอย่างมีความสุขกับสมบัติลับวันพีชจะเกี่ยวข้องกันยังไงนั้น ก็อยากจะให้เพื่อนๆ มาไขปริศนาเรื่องนี้ไปพร้อมๆกัน เพราะว่าเรื่องราวทุกอย่างที่ดำเนินมาถึงตอนนี้ มันยุ่งเหยิงและซับซ้อนมาก แค่การโค่นล้มเผ่ามังกรฟ้า ตัวแทนของพระเจ้าณปัจจุบัน ก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้พระเจ้าหายไป แต่สมบัติลับวันพีชที่ลูฟี่จะต้องค้นพบ คือสิ่งที่จะเสริมให้พระเจ้าในโลกวันพีชหายไปอย่างสมบูรณ์ในท้ายที่สุด และสำหรับตอนต่อไปของซีรีส์ไขปริศนาสมบัติลับวันพีชนี้ ผมจะพาเพื่อนๆไปไขปริศนา ความลับของรัฐบาลโลก และตัวตนที่แท้จริงของห้าผู้เฒ่า ว่าคือใครกันแน่ ก็อยากจะให้เพื่อนๆกดติดตามไว้ รอไขปริศนาไปพร้อมๆกันนะครับ และสำหรับตอนเก่าๆของซีรีส์นี้ก็ไปหาดูได้ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านที่อยู่ฟังกันมาจนจบ สวัสดีครับ